ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการทุกวันดีเมื่อมีพระวจนะโดยอาจารย์อินและคริสตจักร Ruamnimit กรุงเทพรายการที่สนับสนุนให้คริสเตียนรักพระวจนะและรักในการอธิษฐาน สวัสดีค่ะพระวจนะหนุนใจในวันนี้จากพระธรรมอพยพบทที่ยี่สิบข้อที่ยี่สิบนะคะบันทึกว่าโมเสสจึงกล่าวแก่ประชาชนว่าอย่ากลัวเลยเพราะว่าพระเจ้าเสด็จมาเพื่อลองใจท่านทั้งหลายเพื่อพวกท่านจะได้ยำเกรงพระองค์และจะได้ไม่ทำบาปข้อคิดจากพระวจนะนะคะหากอยากมีความสุขคุณต้องทำแบบนี้เป็นสิ่งที่โมเสสได้บอกกับประชากรของพระเจ้าในช่วงเวลานั้นและจะเป็นสิ่งที่พระเจ้ากำลังบอกกับประชากรของพระเจ้าในช่วงเวลานี้ด้วยเช่นเดียวกันประการที่หนึ่งก็คือว่าเราจะต้องกำจัดวิญญาณของความกลัวออกไปอย่ากลัวเลยอย่ากลัวเลยกำจัดวิญญาณของความกลัววิญญาณของความวิตกวิญญาณของความกังวลให้ออกไปเราจะกำจัดวิญญาณเหล่านั้นได้ต้องมีความเชื่อใช้ความเชื่อต่อสู้กับความกลัวและใช้ความรักของพระเจ้าต่อสู้กับความกลัวที่เราต้องเผชิญนะคะแล้วก็ประการที่สองเราเนี่ยจะต้องเป็นคนที่ผ่านพ้นการทดสอบผ่านพ้นการทดลองการทดสอบหรือการทดลองใจเนี่ยมันมีถึงชีวิตของเราทุกคนแต่คนที่จะเป็นสุขก็คือว่าคนที่สามารถยืนหยัดผ่านการทดลองและผ่านการทดสอบนั้นได้ให้เราได้มีความอดทนให้เราได้มีความเชื่อและก็หวังใจในพระเจ้านะคะประการที่สามเราจะต้องเป็นคนที่ยำเกรงพระเจ้าถ้าเราเป็นคนที่ยำเกรงพระเจ้าพระเจ้าจะปรีดีในชีวิตของเราและเราจะรับพระพรเราจะมีความสุขสุดท้ายค่ะข้อพระคัมภีร์ให้ข้อควรระวังก็คือว่าเราจะต้องเป็นคนที่ไม่ทำบาปเพราะความบาปจะทำลายความสุขในชีวิตของเราอย่างแน่นอนและอธิษฐานด้วยกันนะคะข้าแต่พระเจ้าพระบิดาเราขอบคุณสำหรับพระวจนะของพระองค์ที่มาหนุนจิตชูใจเราทั้งหลายพระเจ้าต้องการให้เรามีความสุขโดยการที่เราจะกำจัดวิญญาณของความกลัวเพราะความกลัวไม่ได้มาจากพระเจ้าขอให้ข้าพระองค์มีความเชื่อมากขึ้นเข้มแข็งมากขึ้นเพื่อจะกำจัดความกลัวในทุกรูปแบบออกไปจากชีวิตของเราและขอให้เราเป็นคนที่จะผ่านพ้นการทดสอบการทดลองต่างๆขอให้เราได้มีกำลังมากพอและเมื่อเราผ่านพ้นไปแล้วเราก็จะเป็นบุคคลที่มีความสุขเข้มแข็งขึ้นแล้วก็จะเป็นที่หนุนจิตชูใจให้กับผู้คนอีกมากมายและขอให้ข้าพระองค์ทั้งหลายเป็นคนที่ ยำเกรงพระเจ้าเคารพพระเจ้าให้เกียรติพระเจ้าและสุดท้ายขอให้ข้าพระองค์ทั้งหลายเป็นคนที่จะไม่กระทำความบาปเพราะว่าความบาปสามารถทำลายฐานความสุขของเราในทุกรูปแบบได้ขอให้พระวจนะของพระเจ้าสำเร็จในชีวิตของเราทั้งหลายทุกคนลูกจึงร่วมใจกันอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนค่ะขอพระเจ้าอวยพรนะคะสวัสดีค่ะ